เตรียมสยองครบรสส่งท้ายปีกันได้เลยเมื่ออีกค่ายหนังภาพยนตร์คุณภาพทองคำฟิล์ม พร้อมส่งภาพยนตร์เรื่องใหม่ Don't Sleep มึงนอนมึงตาย ภาพยนตร์แนวสยองขวัญหลอนระทึก สอดแทรกคอมเมดี้ ต้นเหตุมาจากการเล่นผีถ้วยแก้ว ที่จะไม่ใช่แค่เพียงเกมอีกต่อไป ที่ถ่ายทำด้วยกล้องโซนี่บรูโน่ทั้งเรื่องจัดงานกาล่าพรีเมียร์ให้ได้ชมกันก่อนใคร ณ โรงภาพยนตร์พารากอน ซีนีเพล็กซ์ สยามพารากอน ก่อนเข้าฉายจริงในโรงภาพยนตร์ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ฝีมือกำกับและเขียนบทโดย เอม กิตตนัท วัชรานันทกุล ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างทองคำฟิล์มและ ดี อี ซี International Don't Sleep มึงนอนมึงตาย สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ พร้อมกันนี้เรายังได้สัมภาษณ์ สาม นักแสดงคุณภาพ ประเดิมจอเงินภาพยนตร์เรื่องแรก ฝากผลงานให้ได้ติดตาม กับกิตตินเชื้อบุญ หรือน้องอากิ วรังสิริธนจรัสวรพัฒน์หรือน้องปุยนุ่น และสราวุธพร้อมสุขสันต์น้องบอนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบอนนี่นะคะ
ค่ะ
รับบทเป็นหม่อมนะอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเติ้ลนะครับ จากเรื่อง Don't Sleep ชื่อจริงอากิครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะปุยนุ่นนะคะ รับบทเป็นเบลค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเนาะของบอลจริงๆจังๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ รับบทเป็นหม่อม
ค่ะ
ก็พอสังเกตแล้วกัน ก็หม่อมก็จะเป็น feel คล้ายๆหมอผีอะ
อืม
เหมือนคนดูดวงสื่อสารวิญญาณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเคลียร์ทุกตัวละคร
อืม
ของของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ซึ่งชีวิตจริงเราก็เห็น
ก็เรื่องจริงก็เห็นผีจริงๆ และซึ่งไปถ่าย หนังอะเพราะเราต้องออกกองบ่อยใช่ไหมเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนโรงเงี้ยก็จะเจอผีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ไหนเล่า
หลายที่
อืม
นิดหนึ่ง
อาทิ
พอ
ได้ไหมคะ
เช่น
หน่อยได้ไหม
อาทิเช่นเนาะอันนิดนึงเอาล่าสุดแล้วกันที่เล่าให้
เออ
ค่ะ
ฟัง
ในกองใช่ไหม?
ในกองเลย ก็ถ่ายอยู่ เป็นฉากนั่งรวมกับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็เห็นมองไปก็จะเจอรู้เลยคือเรารู้ได้ว่าเนี่ยเป็นผีอะ
อา
อยู่ตรงชั้นสอง
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าประมาณนี้
เห็นเป็นเงาเลยเหรอ
เป็นคนไม่เป็นเป็น เขาเขาเป็นโป่งๆอะ
แล้วได้เล่าให้คนในกองฟังไหมคะ?
มีมีมีหาจนนั้นเที่ยงคืนแล้วกำลังจะกำลัง
อ้าว เหรอ
กำลังกำลังจะเลิกกองดีกว่า
ตอนถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ เขามีการแบบบอกกล่าวเจ้าที่อะไรไหมคะ?
ซึ่งจริงๆกองเนี้ยเป็นกองที่ไม่ได้ ไม่ได้ค่อยได้บอกกล่าวอะไรนะคะก็คงไม่ไม่มีใครเห็นนะเนาะอย่างว่าไม่มีใครเห็นก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เราอะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขามาให้เราช่วยอะไรไหมคะหรือว่าเขามายืนเฉยๆ
ไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูดแล้วเรากำลังเข้าฉากพอดี
โชว์พระ
ค่ะ
แล้วเรามองไปเราเห็นพอดี
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งจริงมาเล่นภาพยนตร์เรื่องแรก มันมีความยากง่ายยังไงคะ?
โหยากมาก
ค่ะ
อย่างที่บอกอะเนาะเรื่องแรกอะไรที่แรกๆมักจะยากเสมอ
ค่ะ
ต้องออกกองกับอันเนี้ยคือน้องที่รู้จักกันอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเก่งแต่ต้องออกกองกับเล่นกับนักแสดงที่ที่เก่งอยู่แล้วไม่ว่าจะปุ้ยไม่ว่าจะปิงไม่ว่าจะต้า
ค่ะ อา อา เล่นเจอเจอปุ้มปุ้ยใช่ไหม? อา
พี่ปังอะไรอย่างเงี้ยเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อา
อืม
panic อะเนาะไอ้ห่าคนแบบเฮ้ยอีดอก
เออ
<laughs> กลัว
อืม
แต่พอสุดท้ายแล้วเป็นยังไงพอได้ร่วมงานกัน
พอต้องเข้าฉาก จริงๆทุกคนมันมากแล้วแบบทุกคนคุยสนุก
อา ค่ะ
ไม่ก็ไม่ได้เครียดอะไรอะค่ะใช่
ค่ะอา อย่างเราล่ะคะ ในเรื่องรับบทเป็นคาแรกเตอร์ยังไงนะคะ?
อ๋อเติ้ลเติ้ลเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ loser ครับที่มีพี่ชายเป็นไอดอล
ค่ะ อ๋อ
อ่าอยากจะเป็นเหมือนพี่ชายอยากจะเป็นแบบแต่ว่าสุดท้ายก็แบบ
ค่ะ
คือแบบไม่มีพี่ชายอยู่ก็เลยแบบแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเอง
เออ
อันนี้เป็นหนังเรื่องแรกไหมคะ?
มันก็เลยได้แบบ ใช่ครับเป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกันครับสามคนนี้เรื่องแรกเหมือนกัน
ค่ะความยากง่ายยังไงดีกว่ากับเรื่องแรกของเรา
ใช่
ความยากเนี่ยบอกก่อนเลยคือกองนี้เนี่ยเขาชอบแบบเหมือนไม่อยากให้นอนตามเรื่องอะ
อาอ้าว
เออ
เหรอ
เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนะ
ใช่ อยากไม่นอนแต่แบบผมก็แบบมีเรียนด้วยต้องสลับเวลาบางครั้งก็แบบไม่นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
อืม
อ่
เออ
บางทีก็เรียนไม่รู้เรื่องเล่นก็ไม่รู้เรื่อง
า
อา ชีวิตจริงเราก็ไม่นอนเหรอคะ?
ครับชีวิตจริงก็ไม่นอน
ในเมื่อมันเป็นการเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรใหม่ๆเรามีการไปปรึกษาใครไหมคะหรือว่ามีการลงเรียน
ก็ถือว่าเหมาะ
acting การแสดง
อ๋อมีมีเรียน acting ครับแต่ว่าที่ช่วยผมได้มากๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าพี่เอ็มครับแล้วก็พี่ลีเป็น ผมเนี่ยนึกว่าผู้กำกับอะในมุมมองผมอะต้องเป็นคนแบบดุๆสั่งการจัดการทุกอย่างพูดคำไหนคำนั้น
เออ
แต่พี่เอ็มกับพี่ลีเนี่ยมีการ brief แล้วก็พี่เอ็มจะเป็นคนแบบรุ่นใหม่ใช่ไหมครับก็จะแบบแนะนำหรือว่าพูดแบบสแลงอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกสบายใจเออคนนี้เขาไม่ได้ดุมากตอนนี้ก็ชิลๆครับ
เราก็เลยยังไม่เกรงเนาะ
ไม่เก่งครับ
แล้วอย่างเราเข้าฉากกับใครแล้วรู้สึกว่าแบบ
ช่วยได้เยอะมาก
เกร็งบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่ต้าครับ
ทำไมอะคะ?
อย่างที่รู้ครับเขาหล่อมากครับแล้วเขาก็
ว้าย
ใช่ผมผมก็เคยดูผลงานของพี่เขามาเหมือนกัน
ค่ะ
เราเขินเขาไหม
ก็ ถ้าเขินแบบว่า
ว้าย
เอ้
ความดัง
ไว้
ยเขินทำไมอ่ะ
ไว้บ่อยอ่ะ
อะไร
เขินเขินแบบความดังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋
ครับ
อ๋อแล้วไ
ได้
อ
ป
เป็นไอดอลเป็นไอดอล
คนอย่างเราคนอย่างเราได้มามองหน้ากับพี่ต้า
ค่ะ
เออ
เออตอนสบตาความเขินมันเหมือนแบบผู้หญิงกับผู้ชายไหมคะ
เออ
เอาละ
หรือว่ามันยังไงมันเขินแบบ
เริ่ม
อ่าเข้าวายแล้วเข้าวายหน่อยเข้าวายหน่อย
เออ นิดนึงปะ
เออนิดหนึ่งป่ะ
นิดนึง
เออนิดนึง
เอ อวายวายหน่อยวายหน่อย
อะไรใหม่ๆเออ
อะ อย่างเราล่ะคะ ในเรื่อง เรื่องแรกของเรารับบทเป็นอะไรเอ่ย?
เอ อ
ค่ะก็อันนี้นะคะเป็นเรื่องแรกของหนูรับบทเป็นเบลนะคะ
เออ
บอกเลยว่าอันนี้หนูก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันก็มีการไปเรียน
อ่า
acting กับคุณครูเพื่อที่แบบว่าจะมาดึงความสามารถของเราออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย
และหนูขอเสริมนิดนึงได้ไหมคะจากพี่บอนนี่ที่พี่บอนนี่เขาบอกว่าเขามี
เออยังไง
sixth sense ในการ
อ
เอออ่
เห็นผี
า
และด้วยความที่หนูกับพี่เขาสนิทกันมาก
า อุ๊ย
เออ
และเวลาที่หนูได้นอนห้องเดียวกับพี่เขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
พี่เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมึงตอนตีสามอ่ะมีคนมาเคาะประตูห้อง
เออ
เออแล้วคือตอนตกดึกพี่บอนนี่อ่ะเขาฝันเห็นแบบว่าวิญญาณเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอาละ
และยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ ปรากฏว่าหวยรัฐบาลไทยออกสามตัวตรง
เรื่องจริง
เห
ซึ่งเรา
ขนลุกเลย
ห้อง
รอ
ซึ่งเราถูกด้วย
นั้นเลย ไม่ถูก
ไม่ได้ถูกไม่ได้ซื้อค่ะ
ไม่เล่นเลย
ไม่แล้วบอนนี่ได้ซื้อไหมคะ?
เสียดายมาก
ลืมปกติ
พี่วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ
ไปเล่นตัวอื่นอ่ะ
อ๋อ
จริงคุณพี่
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง ๆ เกิดขึ้นจริงๆตีสาม
เออขนลุกมาก
ค่ะ
งั้นสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเขามาอีก
มาอีก
ไม่ติด ขอให้ถูกสามตัวตรง
เออ
เออ อย่าหยุดฝันถ้าเรายังไม่รวย
อย่าหยุดฝัน
เป็นไงบ้างคะผลงานเรื่องแรกของเรา
อ่าแล้วพอ แล้วพอเราไปอยู่ในกองเป็นยังไงบ้างคุณแม่
พอเราไปอยู่ในกองก็บอกเลยว่าพี่ๆทุกคนคือน่ารักมากรวมไปถึงนักแสดงเองด้วยที่บอกว่าทุกคนมีความเป็นกันเอง
เออ
หรือแม้กระทั่งพี่ต้าพี่ปิงที่เราเห็นว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาก
เออ
แต่ว่าพอที่เรามาเข้าบทกันอ่ะ ปรากฏว่าเขาคอยแบบแนะนำให้เราแล้วก็พูดคุยกับเราตลอดเวลามันทำให้เราเนี่ยไม่มีความรู้สึกเกร็ง
นี่ก็ก็เข้าซีนอารมณ์แต่สองคนเนี้ย
อ๋อ
เรากับนุ่นน่ะหรือเบลในเรื่องนะ
เออ ค่ะ
ซีนหนักมาก
อ๋อ
อืม
เพราะมีซีนหนึ่งอะในหนังประมาณไม่กี่นาทีแต่เจ็ดชั่วโมง
ค่ะ อ๋อ เหรอ?
มัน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 มีทั้งแบบแอคชั่นใดๆหนุกหนุกค่ะ
อา ค่ะ
แล้วเบื้องหลัง
หนุก ไม่มีไม่เบียน
ไม่มี อ่า
อา ภาพยนตร์เรื่องนี้คนดูจะได้อะไรคะ?
ไม่เบียน ได้อะไรก็ไม่น่าจะได้อะไรอ่ะ ก็ไม่น่าจะได้อะไรน่าจะงง เพราะฉันก็งง
เออ
ได้ความสนุก
อ่านเองงงเอง
อะไรวะก็ก็ก็ได้จริง
เออ
ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีแค่โรแมนติก
อา
อ่ะบอกบอกตรง
อืม
นอกนั้นมีครบรสเลยค่ะ horror comedy
อา
thriller อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเลยค่ะ
อา ค่ะ
ครบครบจริง ๆ
อะ อยากให้เชิญชวนแบบแฟน ๆ ที่ชอบหนังแนวแบบนี้ มาดูภาพยนตร์ดี ๆ อีก หนึ่งเรื่อง
จริง
ให้ชวนแฟนๆมาดูใช่ไหมครับก็วัยรุ่นทุกคนที่
ค่ะ
Gen Z หรือว่า Generation อะไรที่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับผมบอกเลยว่าหนังเรื่องเนี้ยตอบโจทย์มากๆครับ
อืม
ค่ะ
ด้วยคอนเซปต์แล้วก็ทุกอย่างอะไรที่แบบมัน background มัน setting กับพวกแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วน่าจะเข้าใจแล้วก็สนุกมากๆก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับสามสิบเอ็ดตุลา
ค่ะ ค่ะอะ ค่ะ อะ เราฝาก
แล้วก็คือลุ้นระทึกทุกวินาทีเพราะบอกเลยว่าทุกคนต้องตั้งสติแล้วก็ตั้งใจดูมากทุกวินาทีไม่งั้นงงจริง
จริง ใช่ เพราะไม่งั้นงง
เพราะว่าเราต้องดูแล้วเราต้องคิดโอ้อ๋ออย่างนี้ อ๋ออะไรอย่างนี้ใช่
เหมือนเหมือนมันแนวเดาอะเนาะมันแนวว่าแล้วแล้วยังไงต่อแล้วแล้วยังไงต่อ
เออเดา อ่ะแล้วคนนี้เป็นใครอ่ะ
แล้วอีนี่ยังไงต่อ
เออ อย่างนั้น
อีนี่คือใครอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น
และสรุปทั้งสามคนในเรื่องตอนสุดท้ายเนี่ยตายไหมคะหรือว่ายังอยู่
ไม่บอกได้ปะ
เออเพราะอะไรคะ
ไปด
เซอร์ไพรส์หรูอ
พูดไม่ได้
ไปดูใครอยากได้บัตรฟรีทักมาสามสิบใบ
ฮะ เออ
เออทางไหนทางไหน
Facebook
เอออะไรคะ
บอนนี่
เออ
search Google ก็ต้องดูอ่ะ ไม่ดูก็งงอ่ะ เพราะกูก็งง
โอเค
ก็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 สนุกอะค่ะ ก็ให้น้องๆฝากก็ได้อ่ะน้อง
ค่ะ
อืมอ่ะ
ๆ ดูเลย
อ่ะโอเคค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเลยว่านักแสดงทำการบ้านมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับเองหรือแม้กระทั่งทีมงานทุกคนคือเขาตั้งใจทำการบ้านมาดีจริง ๆ ค่ะคุณพี่ บอกเลยว่าใครที่ไม่มาดูเรื่องนี้คือพลาดมากอย่าลืมมาดูนะคะ
ใช่
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
สามสิบเอ็ด
สิ้นเดือนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เอ ค่ะ